สวัสดีค่ะครูเหมานะคะ ลองทายดูสิว่าตอนนี้ครูเหมาอายุเท่าไหร่แล้ว เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะคะ มาเริ่มเนี่ยน่าจะใกล้ๆหกสิบแล้วนะหลังจากปิดบริษัทตัวเองแล้วก็มีความรู้สึกเซ็งมากอยากเป็นโยคีมากกว่าอะไรเงี้ยก็บินไปอินเดียเลยไปเรียนเป็นครูเลยแล้วก็มาทำอาชีพนี้เลย เป็นคนไม่เชื่อเรื่องเกษียณไงถ้าไม่ทำงานเนี่ยโอ๊ยตายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะคิดคิดไปเลยนะว่าจะทำงานจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตอะไม่ไหวแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องเกษียณ เรากำหนดเอาเองนะว่าเอออยู่หกสิบแล้วนะอยู่ต้องอยู่บ้านอยู่ต้องไปวัดอยู่ไม่จริง นะแล้วครูเหมาทำอย่างนั้นไม่ได้เลยเออเราก็ต้องหาอะไรทำใช่ไหมหลังจากปิดบริษัทเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ที่เราชอบ วันนี้ครูเหมาจะมีท่าโยคะง่ายๆท่าแรกเนี่ยนะคะเป็นท่าเกี่ยวกับเข่า คนเป็นเข่ากันเยอะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่สูงอายุด้วยสาเหตุมันเกิดมาจากสามอย่างด้วยกัน ก็คือต้นขาเนี่ยมันตึงน่องตึงแล้วก็ข้อเท้าตึง เราจะแก้ด้วยท่าผีเสื้อนั่งนะคะแล้วก็เอาเท้าชิดกันถ้าคนยังทำอย่างครูเหมาไม่ได้นะคะตรงนี้มันอาจจะกระดกก็ไม่เป็นไรเนี่ยเราดูไหมพอถ้าเรานั่งถูกนะคะเรานั่งบนกระดูกก้นเนี่ย ท้องเราจะแบนราบไป อันนี้เราจะไม่ทำให้เราปวดหลัง แล้วพอมาสอนโยคะเรา enjoy เรา enjoy เราสนุกอะแล้วทุกคนแบบอยู่กับเราก็รักเราอะแล้วเขารักเราจริงๆอ่ะ เขาไม่ได้ fake ไม่ได้อะไรเพราะว่าเฮ้ยครูก็ fake ไม่เป็นเว้ยนักเรียนก็แบบว่าสนุกกับครูอะไรอย่างเงี้ย มันมีโควิดใช่ไหมปีแรกเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะเบื้องบนเขาให้เราพักผ่อนโอ้พอเข้าปีที่สองเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะมันเริ่มคุณค่าของตัวเองมันหายไป จำได้ว่าไปหัวหินกับลูกชายอ่ะอยู่ดีๆอ้าปากพูดกับเขาเนี่ย น้ำตาไหล เราไม่สบายแล้วแหละ เราคงแบบจะซึมเศร้าอ่ะคล้ายๆมันไม่มีอะไรทำไงเป็นเป็นคนที่ active ต้องทำนู่นทำนี่ใช่ไหมพอหายเสร็จก็นอนคิดว่า มันต้องมีอะไรให้เราทำ ก็นอนเอกเขนก มือก็ดูมือถือไปก็ไปเจอ โค้ชคนหนึ่งเขาจะสอนเรื่องการ personal branding ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยสมัครเลยเฮ้ยแต่เราไม่ชอบเลยเราจะทำได้ไหมว่าเออลองไปดูซิว่าเขาสอนอะไรนั่นคือจุดเริ่มต้น เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบมือถือเลยจะแอดเพื่อนทางไลน์ใช่ไหมยังทำไม่เป็นเลย เนี่ยก็ก็ยอมยอมเรียนเรียนตัวเนี้ยแต่โอ้ว่าจะเรียนรู้ได้นี่ตรงเนี้ยต้องต้องเยอะมาก ท้อไหมเนี่ยมีท้อแต่ไม่เคยคิดยกเลิกเราไม่ต้องการที่จะตกเทรนด์คืออย่าแก่แล้วแก่เลยอ่ะให้ให้มันทันเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยนั่นนั่นคือสิ่งที่เราคิด โอ้โหหาที่เรียนแต่ละที่ให้มันมากดให้ทีมันคิดเราหมื่นสองตอนที่เขาสอนเนี่ยก็ว่าเออทำได้พอกลับมาถึงบ้านนี่ทำไม่ได้เลยยากมากเพิ่งมาตัดต่อเป็นตอนที่หลานกลับมาจากอเมริกาเนี่ยตอนนี้โพสโพสโพสเองหมดโพสเฟซโพส TikTok โพส Reel สามอัน แต่เดี๋ยวนี้อ่าอย่ามาพูดนะนะตัดต่อเป็นแล้วนะ อ่าทำคลิปได้อะไรได้ทำหมดเลยแต่คนเขาเซอร์ไพรส์มากว่า เร็วมาก เพราะว่ามันขึ้นแบบปุ๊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 บหลานสาวก็วิ่งมาคุณยายคุณยายโอ้ยคลิปมันไม่หยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจลูกๆแบบลูกชายเนี่ยเข้ามาบอกเลยนะคุณแม่น่าภูมิใจคุณแม่มากอะไรอย่างเงี้ยลูกๆดีใจลูกสาวก็ดีใจดีใจกันหมดแล้วทุกคนดีใจอ่ะ ทุกคนมีค่าของตัวเองหมดเกษียณแล้วนี่โอ้โหอยากเรียนร้องเพลงไปร้องเพลงอย่างครูเหมาเนี่ยยังไม่จบเลยเนี่ยเออยังนึกในใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำตรงนี้เสร็จนะถ้ามีโอกาสก็จะ โอกาสเข้าไปเรียนรู้กับครูอะไรแบบเนี้ย